Watermelon.
อังกุตา
Grape.
องุ่น
พูดดังๆ
องุ่น
Strawberry.
อะไรตาดี
Banana.
ไก่
Papaya.
มะอากา
Apple.
ตับเยด
Apple. App.
แอปเปิ้ล
Orange.
ต้ม
Pineapple.
ตับเยด
Durian.
ละ
ธุระได้ไงทุเรียน
ละ
ทุเรียน
ละมิน
เออทุระมิน Coconut.
ตักว่าใหญ่
Coconut.
ตักว่าว
มะพร้าว Mango. Mangosteen.
อังกุด
Lychee.
จี
Rose apple.
อันดู
Mango. อะไร อะไร มาอะไร
มะ
มะม่วง Pomelo. ส้ม
จุ่ม
ส้มอะไร
จุ่ม
ส้มโอ Tamarind.
อากาม
มะขาม
มะกาม
อ่ะ Rambutan
นะ
โอเค